ทอเป็น
เป็นตุง
ไป
ตุง
เออเป็นตรงที่เขาเอาไว้
ห้อยที่วัด
ห้อยที่วัดนี่ที่กลางทางข้างทางนี่กะ
เจ้า
อืม ป้าชื่ออะไรครับ
เมตตา
เมตตา
เจ้า
อยู่บ้านไหนคะ
อยู่บ้านหลายงาวนะ
อยู่ไหลเหงา
เจ้า
อืม ครับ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  นี่เป็นเป็น เอ่อ
โอ้
พ่อพ่อกำนันเขาส่งเสริมหรือเป็นหน่วยงานอันไหนที่มาส่งเสริมมา
ครูบาเนี่ย ครูบาอยู่ที่วัด
อืม โอ้ครูบาเนี่ยเหรอ
ค่ะ
อืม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  ครูบานี่ส่งเสริมให้ทำเนาะ
เออครูบา
อืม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  อืมอืม ครับครับ
ลูกไหนมาคะ
อยู่ดอยนู่นมา ประตูสยามนู่น
เออ